ชุดหัวต่อสว่านนะครับ เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับผม ในชุดจะมีชุดหัวต่อนะครับผมแล้วก็มีใบตัดไม้สองขนาดนะครับสองใบแล้วก็ใบตัดเหล็กหนึ่งใบ แล้วก็มีด้ามจับ อ่ะมาดูวิธีการใช้งานก็คือจะมีแกนนะครับผมสวมเข้าไปครับ ปกติธรรมดาเนาะ แล้วก็หมุน หมุนให้ให้แน่นนะครับผม ก็ อันนี้ก็ เป็นชุด การใส่นะครับผมจะเทคนิคมีง่ายมากครับ ดูนี่ครับ นี่ครับตรงนี้เนี่ยครับก็เอามือง้างตรงนี้แล้วก็เอาใบใส่แค่นั้นเอง ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการตัดกัน